Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
ลี้ลับสลับภาค
สวัสดีครับ Goodday Station Podcast ตอนพิเศษ กับรายการที่จะมาเล่าเรื่องลี้ลับในแบบฉบับของแต่ละภาค ที่จะนำพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวสุดหลอน ที่อาจแอบแฝงอยู่ในภูมิภาคที่คุณอยู่ก็เป็นได้ และใน episode ที่ 86 ของเราในวันนี้ มีชื่อตอนว่าลี้ลับคำสาปแช่งจากคนปักษ์ใต้ กับอนุสรณ์บุญทา สำหรับ episode ที่ 85 ก่อนหน้านี้ ได้พูดถึงเรื่องราวสุดลี้ลับประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับตอนลี้ลับเมืองอีสานตำนานการเลี้ยงผีปู่ตา ใน episode นี้เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่าน สลับภาคไปพบกับความลี้ลับและตำนานคำสาปแช่งจากคนปักษ์ใต้ ถ้าคุณผู้ฟังทุกท่านพร้อมแล้ว เตรียมรับฟังเรื่องราวสุดหลอนนี้กันได้เลยครับ คติความเชื่อเกี่ยวกับอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่จะบันดาลให้เกิดผลต่างๆ ต่อมนุษย์นั้นมีมานานแล้ว หรืออาจเรียกว่าควบคู่กับสังคมมนุษย์ ความเชื่อที่ฝังอยู่ และสืบต่อกันมานานหลายช่วงอายุคน จึงยากที่จะสลัดให้หมดไปได้ อย่างเช่นความเชื่อเรื่องของโจ เป็นความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ หรือเป็นเครื่องรางประเภทหนึ่ง ซึ่งนิยมใช้ในหมู่ชาวสวนของคนภาคใต้ โดยเชื่อกันว่าสามารถป้องกันขโมย และจะส่งผลร้ายต่อผู้ที่ขโมยผลไม้ ซึ่งจะทำให้ได้รับอันตราย เช่นท้องอืด ท้องพอง หรืออาจถึงแก่ความตายจากอาถรรพ์ของเวทมนต์คาถาอาคมที่ลงกำกับไว้ในหนังวัว หนังควาย ซึ่งเป็นอักขระภาษาขอมโบราณ โจนั้นมีสองประเภท มีโจฝังจะนำเอาหม้อดินใหม่ที่ไม่เคยใช้มาก่อน ไปขอปูนกินหมากจากหญิงมีครรภ์3คน เอามาปูนป้ายที่โจจากนั้นนำมาเขียนเป็นรูปยันต์เอาวัตถุทางไสยศาสตร์ตามตำราใส่ลงไป แล้วนำไปฝังดินในบริเวณที่ต้องการ นอกจากนี้ยังมีโจอีกแบบ เรียกว่าโจดิน เป็นโจที่ใช้ไม้ขนาดเล็ก3อัน มาปักเป็นขาอย่าง3ขา เอาหญ้ามาพันรอบๆ พร้อมกับร่ายเวทมนต์ที่มีการลงยันต์ที่เรียกว่ายันต์แผ่นดินทรุด ว่ากันว่าเป็นคาถาที่ทำให้บ้านเมืองร้าง มีการกำหนดวันที่ฝังโจ วันที่นิยมคือวันอังคารกับวันเสาร์ เพราะเป็นวันที่แข็งของจะแรง และแก้อาถรรพ์ได้ยาก อีกหนึ่งประเภทก็คือ โจแขวน โจบอกทำด้วยกระบอกไม้ไผ่โดยการเจาะรูไว้เสียบตามแนวขวาง แล้วใช้ปูนกับหมากป้ายไว้ด้านใน ใส่หนังวัวหนังควาย ผูกเชือกแขวนกับต้นไม้หรือไม้ไผ่ยาว 3-4 เมตร และทำพิธีปลุกเสกด้วยเวทมนต์ แล้วนำมาปักหรือเขียนไว้ที่โคนต้นไม้ โดยทั่วไป โจบอกทำมาจากกระบอกไม้ไผ่ตายพราย หรือต้นไม้ที่ตายทั้งลำอยู่กลางกอ ตัดมาป้องหนึ่ง ตัดหัวตัดปลาย เอาคอออกทั้งสี่ด้าน ในกระบอกจะบรรจุหนังวัวหนังควาย ใส่ลงไปในกระบอก ก่อนใส่กระบอกได้ลงยันต์เขียนคาถากำกับไว้ โจพกทำจากกะลามะพร้าว ซึ่งการทำโจพกก็ไม่ยากอะไร เพียงแค่หากะลามะพร้าวที่อยู่ใกล้บ้าน โดยต้องเลือกกะลาเป็นตัวเมียให้มีขนาดเดียวกันให้ได้สองฝา แล้วนำมาประกบให้ติดกัน และร้อยรูทั้งสองเข้าด้วยกัน โดยใช้เชือกกล้วยประกอบเข้าด้วยกัน และใส่คางคกที่ตาย พร้อมกับคาถากำกับเช่น โจรเอ๋ยโจรจอกบอกแล้วให้เข้า โจรเอ๋ยโจรเจ้า เข้าแล้วอย่าออก ในอดีตการนำโจไปแขวนต้นไม้ที่มีผลไม้รอการเก็บเกี่ยว ก็สามารถแก้ปัญหาถูกลอบเก็บผลไม้ได้อย่างดี การนำโจมาใช้กับสังคมเกษตรกรรม เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับความเชื่อ และนำจิตวิทยามาช่วยให้สามารถใช้ประโยชน์ได้ ในบางพื้นที่สังคมยังไม่รับเทคโนโลยีเหมือนสังคมเมืองในปัจจุบัน ความเชื่อดังกล่าวลดลง เนื่องจากกระแสสังคมสมัยใหม่ การพบเจอโจแขวนจึงพบได้เฉพาะในท้องถิ่นห่างไกล ความเชื่อที่ว่าหากใครที่มาเก็บผลไม้ที่แขวนโจไปกินนั้น จะทำให้มีอาการพุพอง วิธีแก้มีหลายวิธีเช่น แก้ด้วยน้ำมนต์ที่พระเสกแล้วมากิน และใน episode ต่อไปเราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านสลับภาคไปพบกับความลี้ลับในแบบฉบับของภาคกลางสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟัง หากคุณผู้ฟังท่านใดไม่อยากพลาดเรื่องราวความหลอนเหล่านี้ สามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไปได้ทาง YouTube Goodday Station CMU และ Facebook Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ และสำหรับ episode ที่ 86 ตอนลี้ลับคำสาปแช่งจากคนปักษ์ใต้กับอนุสรณ์บุญทาต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
ลี้ลับสลับภาค